ต้นคริสต์มาสทุกคน ต้นคริสต์มาสสวยอะ นี่คือต้นคริสต์มาสต้นคริสต์มาสสวยไหมทุกคน <laughs> ความวุ่นวายความวุ่นวาย ความวุ่นวายมันก็บังเกิดนะ นี่เราจะไปข้างนอก เราจะไปเที่ยวข้างนอก อุ้ยต้นคริสต์มาสสวยวะ นี่คือต้นคริสต์มาส นี่ ก็ที่นั่งแล้วค่ะ Merry Christmas Merry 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 Christmas นะทุกคน เอาแอะ <laughs> อันนี้พี่ก็เช็คสัญญาณเช็คสัญญาณ โอเคไหมอะไรเงี้ย เออ นี่คือต้นคริสต์มาสต้นคริสต์มาสสวยปะ นี่โอ้เช้าพี่ตกเวทีอ่ะแบบสัญญาณมันไม่ดีอ่ะ โอ้ยกว่าจะลงได้อ่ะตกเวทีแล้วมันลงเวทีไม่ได้เลยนะ นี่อันนี้คือต้นคริสต์มาส Merry Christmas นี่ต้นใหญ่มากนี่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  นี่คือสวยอะไร นี่บอกว่า ไปอยู่ไหนยัง คอยมีองครักษ์ติดตามได้ได้ได้ ปั่นข้าวแล้วหรือ นี่นี่ต้นคริสต์มาสเนี่ยดูดูสวยปะ <laughs> นี่พี่จะไปข้างนอกนี่ก็สวย นี่ Merry Christmas Merry Christmas ตะลี ตะลีตะลี อันนี้ก็จะมี สวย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  เออนี่ไงมีซันตาคลอสเนี่ยนะ อันนี้ก็ต้นเล็กต้นเล็ก ต้นเล็กซันตาคลอสซันตาคลอส <laughs> อันนี้พี่จะไปข้างนอกไงเนี่ยชูคอไปละ โอ้มีกวางเรนเดียร์ด้วยกวางเรนเดียร์ด้วย นี่สวยนะทุกคน สวยสวย มีกวางเรนเดียร์ นี่ครู ครูนี่ครู ครูนี่ครู นี่ครูนี่ครู วันนี้ขายแบบว่า โอ้โอ้โอ้ บรังเบลอ อันนี้จะเป็นโปสการ์ดโปสการ์ดน้ำ ก็ ของฝากของฝาก ของฝาก สวยสวยสวย อันนี้ก็จะเป็นบ้านหิมะ บ้านหิมะ โอ้โอ้ ดีดีดี ดี คน บรรยากาศ แป้วแป้วสวยสวย นี่สะพาน อันนี้ก็จะเป็น ตะคอนตะคอน สวยอะ อันนี้ก็ต้นใหญ่ต้นใหญ่ ต้นตะคอนต้นตะคอนโอ้ อู้นี่นี่โอ้ แป๊บ สวยปะล่ะ นี่พร้อมพร้อมพร้อม เฮ้ยอันนี้ก็คือจะแบบ ของแบบที่แล้วเขาฝาก นี่ก็จะเป็นดอกไม้ ช่อดอกไม้ช่อดอกไม้
Mana boleh
แป๊บแป๊บ
Kuda ramai. Kuda ramai kena
อันนี้ก็จะเป็นของฝากของฝาก กำลังทานข้าวอยู่เหรอ ทานอะไรทานอะไร ตรงนู้นก็จะเป็นต้นใหญ่ ต้นคริสต์มาสใหญ่ คริสต์มาสต้นคริสต์มาส นี่ เดี๋ยวแล้วพี่จะตั้งให้ดู พี่จะให้ดู ดู พี่เสือเย็น อยู่ที่ร้านอาหารตามสั่ง เออ เราอยู่ที่กรง ที่ต้นคริสต์มาส พี่เสือเย็นพี่เสือเย็นโอ้ เขาวุ่นวายมาเลยนะ นี่คือ แล้วก็ เตรียมพร้อม เพราะว่าเตรียมพร้อม นี่ ให้ละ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  สวัสดีสวัสดี แม่ว่าอะไรนะ อะไรวิ่งอยู่ข้างหลัง เขาเรียกว่าอันที่เป็นเงินคริสต์มาสวิ่งอยู่ข้างหลัง ค่ะอันนี้ก็จะเป็นรถเข็นรถเข็น นี่มีรถเข็นคริสต์มาส อะไรวิ่งอยู่ข้างหลัง ใช่ ก็นี่เราจะบริเวณรอบๆบริเวณรอบๆ จะหันไปทางโน้น นี่ไง นี่ไงต้นคริสต์มาส วิ่งอยู่ข้างนอก ตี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  นี่บรรยากาศอะไรวิ่งอยู่ข้างหลัง จะวิ่งจะวิ่งตุ๊ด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  ตุ๊ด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  เขาจะต้นใหญ่ ปั๊บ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  ปั๊บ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  ปั๊บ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  นี่เคลอ ก็จะมีความวุ่นวาย วิ่ง นี่ป๊าป๊าป๊า ป๊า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  อ๋อ จ๋าเขาให้ใส่ไอ้นี่น้องใช่ไหม
อะไรนะ
เขาให้ใส่ชื่อน้องใช่ไหม
ฮะ
ตอนแรกเราไม่ใส่มันเลยเข้าแล้วมันก็หลุด
ไม่คือข้างบนสัญญาณมันอ่อนแล้วมันไม่มีช่องให้เข้าเหมือนข้างล่าง
เหรอ แล้วไปไหนเนี่ย เนี่ยเราจะกินกาแฟป่ะทุกคน ใครจะกินกาแฟ กาแฟกาแฟกาแฟ กาแฟกาแฟกาแฟ อันนี้สตาร์ อันนี้ต้องชงเองนะ นี่คือเราต้องชงเอง เราต้องชงกาแฟเอง เขาจะไม่ชงให้นะทุกคน ที่เนี่ยเขาให้เราชงกาแฟเอง กลิ้งกลิ้งติงติงกลิ้งติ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 ง ติงติงกลิ้งติงติง ฮัลโหลฮัลโหล โอ๊ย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  อะคือ โอ้ย ชาร์จแบตก่อนไปวิ่งข้างหลัง แป๊บแป๊บแป๊บ ชาร์จแบต นี่ เพราะว่า เราจะไปข้างนอก นี่เราจะไป เราต้องใส่หมวกนะ ถ้าเกิดว่ามันแดดร้อนแล้วพี่ก็จะเอาหมวกลง มันยังไม่ร้อนพี่ก็เอาขึ้น
नाही, बसले, मोबाईल त्यांचे चार्जिंग करतोय.
แป๊บแป๊บแป๊บ
हा, चार्जिंग झालं की जाणार नाही काय, बसले आपल्या इथंच.
ตึ๊ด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  จะดูอีกเครื่องก่อนนะ
हा. बॅग दिली त्यांच्याकडे. बॅग दिली आणि बसले आपले.
นี่ เราก็ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้
मोबाईल.
ต้นไม้นะทุกคน เราจะออกมาเที่ยวแหละ
असायचं काय?
เราจะไปเที่ยวไหนดี เราจะไปเที่ยวไหนดีเนี่ย
चिवडा खाला, चिवडा.
ช่วงนี้พี่ก็จะไม่ค่อยได้วิ่ง
आपलं लसूण
ไม่ได้ขึ้นยาวนะทุกคน
टमॅटो सूप.
ไม่ขึ้นยาวเพราะว่าเดี๋ยว แล้วก็ขึ้น แบบเล็กๆน้อยๆ
थोडीच खाली अजून आहे. असं काय याच्यात हसण्यासारखं काय?
ขึ้นเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็จะเป็น
हसण्यासारखं काय?
ไม้
हा. असं सगळ्यांचंच असंच असतं. समजा 12ला सगळ्यांचं मॅक्झिमम 12ला चेकआउट झालं तर तुमची फ्लाईट नसेल तर काय करणार आहे? 12ला किती चेकआउट?
ไม่ขึ้นนาน ขึ้นนานแล้วสัญญาณมันไม่ค่อยดี สัญญาณไม่ค่อยดี อยู่ข้างล่างมันโอเคอยู่
เดี๋ยวรอน้องแชมป์เดี๋ยวเตรียมตัวไปเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่แหละ
नाही नाही, आता Indian bank, Indian group आलता, बसलो होतो त्यांच्याबरोबर गप्पा मारत.
โอ้โห ไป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  เราจะไปหาเที่ยวเนี่ย
गुजराती होते, गुजराती. पोरगी लॉयर होती ना. नाही नाही, इंग्लिश.
จะไปเที่ยว
हा.
แต่ว่าเราเข้าห้องน้ำก่อน
हा, फिरायला आले.
มีสัญญาณเน็ตไม่ค่อย ที่ต้องใส่หมวกเพราะว่าเวลาพี่ไปเที่ยว
मोबाईल 100% चार्जिंग आला ना, मग जेवायला जाणार,
แล้วมันร้อน มันรู้สึกว่ามันแดดมันอะไรเงี้ย
जेवून येणार आणि मग परत थोडं इकडे तिकडे फिरणार.
แล้วก็เอาหมวกลง
7 वाजता आपलं 5-6 वाजता एअरपोर्टवर
ตอนยังไม่ร้อนก็
टोईंग.
เอาหมวกขึ้นดู
इथंच फिरणार म्हणजे इथंच येऊन बसणार, दुसरं कुठं फिरणार. चालेल, चला ठेवू का? तो एन्जॉय करते, मी असंच बसणार. आता तर इथं, नंतर 6 तास एअरपोर्टवर बसणार. <laughs> हा. अजून
พี่จะให้จ้าจ๋าเถอะ
भरपूर टाइम.
นี่เราก็รอจะไปข้างนอก เราจะไปเที่ยวข้างนอกนะทุกคน ช่วงนี้เรา ก็ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์ทำข่าวนะ
नाही म्हणजे नाही, 10 वाजता एअरपोर्टला घेणार आहे
เพราะว่ามา เที่ยว
आणि तिथून नंतर 12 वाजता फ्लाईट,
ก็จะกลับประมาณ
12:30ला फ्लाईट
22 23 24
लागणार. इकडचं 12:30ला.
4 24อาจจะได้ไลฟ์ช่วงเย็น ไปถึงบ้าน 24ตอนเย็น โอ้ย25นั่นแหละน่าจะ25นั่นแหละ24 อาจจะไม่ได้
तसंही फोन लागणारच नाही ना.
ไลฟ์ น่าจะ25นั่นแหละ น่าจะไลฟ์ทำข่าวฟังข่าวอะไรข่าวอะไรเงี้ย
हम्म.
ก็น่าจะเป็น 25 24นี่ก็น่าจะ
हा, नंतर तर फोन लागणार नाही, म्हणजे तिकडचं 8:30 नंतर.
กลับถึงก็ดึกอะดึก กลับถึงไทยก็ดึกก็เลยว่าน่าจะไม่ทันเพราะว่าเรามา5วันเนี่ยเรามา5วัน
हम्म. मग ठीक आहे, चल ठेवू का?
เลย รอ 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 รอจะไปเที่ยว แบม มีวันนี้หรือ มีวันนี้ไหม
ฮะ
โอ้ย อยาก แป๊บนึง เก็บก่อน เก็บก่อน โอ้ บ่แม่น บ่แม่น อันบ่แม่นของเรา ใจ ใจ แม่น มันบ่แม่น โอ๊ย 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 แป๊บนึง ไปทางไหนเนี่ย โอ้ กลับไปไหนวะเนี่ย ลงก่อน ลงก่อน